สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีท อภิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มมหาสารคาม วันนี้มาพูดคุยใน EP พิเศษนะครับ แบบเรียวๆกันเลย กับรายการเล่าในรถนะครับ ใน EP นี้จะมาตอบคำถามของพี่น้องที่สอบถามผมเข้ามาว่าพี่ครับ นักกีฬาที่ไม่ค่อยสู้ไก่ หรือว่าใจไม่ดีเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรในช่วงหน้าฝนแบบนี้เจอปัญหาแบบนี้เยอะมาก ในการนำนักกีฬาออกแข่งขัน สำหรับ EP นี้ก็จะมีคำตอบมาให้พี่น้องนะครับ สำหรับสาเหตุของการที่นำนักกีฬาออกไปแล้วนะครับ จิตใจไม่ค่อยดีไม่ค่อยมั่นคง เกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 นั่นก็คือ จะเกิดจาก การถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับ พ่อแม่ที่จิตใจไม่ดี ก็มีโอกาสจ่ายลูกออกมาจิตใจไม่ค่อยดี ใจไม่ค่อยมั่นคง นะครับ นี่คือเรื่องแรกเลย นั่นก็คือในเรื่องของพันธุกรรม แต่ว่าทุกวันนี้สมัยนี้นะครับ นักกีฬาที่พัฒนาออกมา สู่การแข่งขันทุกวันนี้แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มผมเชื่อมั่นว่า แต่ละที่ก็จิตใจส่วนมากก็มั่นคงแทบทุกที่นะครับ ไม่ค่อยมีพวก สายพันธุ์บ้านๆหรือว่าสายพันธุ์ ถ้าพูดในภาษาอีสานก็คือ ไก่ลาดไก่ลาบอะไรพวกนี้ไม่ค่อยจะมี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีบ้างนะครับในเรื่องของการจ่ายลูกถ่ายทอดพันธุกรรมพ่อแม่ใจไม่ดีลูกก็ใจไม่ดีนี่ก็คือข้อที่1นะครับสาเหตุข้อที่1สาเหตุข้อที่2นั่นก็คือ นักกีฬานั้น มีการออกกำลังกายที่มัน หนักหนาสาหัสมากเกินไป นะครับ อย่างเช่นนำหนุ่มๆขึ้นฝูงมาใหม่ทำการเช็คคัดเต็มอันเลยอย่างเงี้ยนะครับส่วนสาเหตุข้อที่2ต่อมานั่นก็คือ การที่นำนักกีฬาออกแข่งขันในช่วงที่เขากำลังอยู่ในสภาวะถ่ายขนหรือว่าขนแซมนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสัตว์ปีกทุกชนิดนะครับในช่วงที่เป็นช่วงที่เขาผลัดขนถ่ายขนเนี่ยร่างกายเขาจะอ่อนแอเขาจะเก็บสารอาหารทุกอย่างที่กินลงไปเนี่ยเพื่อไปเลี้ยงน้ำขน แล้วนะครับเมื่อมี ขนคอขึ้นนะครับเขาเรียกว่าขนหลอดเนี่ยเมื่อมีการกระทบตรงนั้นมันจะมีการกระทุ้งเข้าสู่ลำตัวนะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่าขนเสียบนะครับ อาการแบบนี้ มีโอกาสที่ทำให้นักกีฬาของพวกเรานั้นเกิดการสะดุ้งเจ็บกว่าปกติแล้วก็จิตใจไม่สู้ไม่เอา นะครับ นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งในช่วงหน้าฝนที่พบเจอบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนมองข้ามหลายคนไม่เข้าใจหลักการข้อนี้ก็หาว่านักกีฬานั้นใจไม่ดีเกิดจากกรรมพันธุ์พันธุกรรมพ่อแม่ไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยที่แท้จริงก็คือมันอยู่ในช่วงที่เขากำลัง ผลัดถ่ายขนกำลังแซมขน ขนเล็กกำลังขึ้น อันนี้คือเป็นเรื่องที่เราต้องวิเคราะห์นะครับ ส่วนข้อที่ 3 ข้อต่อมา นักกีฬาบางตัวนั้นทำการแข่งขันไปจนถึงยก 3 ยก 4 นะครับ แล้วก็เป็นต่อมายาวๆเลยอยู่ดีๆ ก็แพ้นะครับ อยู่ดีๆ ก็ไม่สู้ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากใจไม่ดีเหมือนกันไหม เกิดจากพันธุกรรมหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมวิเคราะห์นะครับ อาจจะเกิดจากเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นตัวนักกีฬาที่มีความเก่งกาจมากๆ แข่งขันเมื่อไหร่ก็เก็บชัยชนะได้ไวนะครับ พูดง่ายๆก็คือชนะไวจบไวไม่เคยเดินอันยาวๆอะครับ พอไปทำการแข่งขันไฟต์ใหญ่ๆ เดินอันยาวๆ 4-5 อันอย่างเงี้ยนะครับ แข่งขันโชว์ฟอร์มดีๆ เป็นต่อเยอะๆ สุดท้ายไปแพ้ในช่วงอัน 4 อัน 5 ผมมองว่าเป็นเพราะอะไรก็คือ ผมมองว่าเป็นเพราะว่านักกีฬาเขาหมดแรง หมดแรงไม่เคยเดินอันยาว ไม่เคยเดินทางไกล ก็มีโอกาสที่จะถอดใจได้ในช่วงที่สภาพเขาไม่สามารถแข่งขันต่อได้แล้วนะครับ หรือว่ามันเหนื่อยล้าจนร่างกายรับไม่ไหว จิตใจมันก็เลยห่อเหี่ยวแล้วก็ไม่สู้นะครับ นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้านักกีฬาที่ไม่เคยเดินทางไกลไม่เคยคำว่าเดินทางไกลก็คือไม่เคยเดินอันยาวๆเนี่ย ถ้าเรานำไปทำการแข่งขันยาวๆนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะถอดใจได้เช่นกัน ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ในยุคนี้สมัยนี้ที่อาจจะพบเจอกันได้นั่นก็คือในเรื่องของยานะครับ ในเรื่องของการทุจริตในการแข่งขันนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน อยู่ที่ความรอบคอบของแต่ละทีมนะครับ ว่าเรานั้นมีทีมที่มั่นคงหรือเปล่านะครับ ข้อที่4เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดการอุบัติเหตุได้ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันได้โดยการหาทีมที่มีความรอบคอบและมั่นคงและซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับขอให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จในการนำนักกีฬาออกแข่งขันครับ สวัสดีครับผม